สิ่งนี้คือตะกอนนะครับที่เราได้จากก้นกะละมังที่เราเลี้ยงไรแดงนะครับ ก็จะมีทั้งตะกอนแล้วก็ไข่ปนกันอยู่นะครับ อันนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการเก็บไข่ไรแดงนะครับ ก็จะเป็นไรแดงเทศที่ผมเลี้ยงไว้ครับ เห็นไหมครับ ก็มีทั้งตะกอนเลย นี่ถ้าดูใกล้ๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไข่ไรแดงเทศนะครับ ปนอยู่เห็นไหมครับ ทั้งตะกอนทั้งหนอนแดงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปล้างอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ มีติดมือมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เสียดาย โอ้